สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ เป็นเวลา แปดโมงเช้าในช่วงหน้าหนาว คลิปนี้ถ่ายทำในเดือนมกราคมค่ะ พื้นยังคงมีหิมะอยู่และช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ปลายเดือนมกราคม เริ่มจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเหมือนจะมาเร็วค่ะปีนี้ ส่วนเราเดินทางจากสวีเดน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร มาทำงานที่นอร์เวย์ค่ะ ชมบรรยากาศตอนเช้าที่หน้าสถานีรถไฟ ต่อรถเมล์ไปทำงานกันจ้า วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ ที่เห็นแสงแดดแบบนี้ หน้าหนาวคนยุโรปทุกคนจะเข้าใจ แสงแดดจากพระอาทิตย์จะมีความสำคัญมากเลยค่ะ เหมือนคืนชีวิตให้กับเราอีกครั้ง วันนี้มาทำงานนะคะ ตั้งกล้องเก็บแสงแดดสวยๆให้ชมตอนเช้า ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง เริ่มเห็นแสงสว่างบ้างแล้วค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล
พร้อมกับฟังเพลงเพราะๆ ชมวิวสวยๆไปนะคะ
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม
แอบดูเด็กฝรั่งทำกิจกรรมนะคะ นั่นคือตัวอย่างของโรงเรียนอนุบาลค่ะเขาจะพาเด็กมาเล่นสกี
และวิถีชีวิตสัญจร
เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนที่เกิดในยุโรปจะมีทักษะการเล่นสกี
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความ
ชินกับหิมะ ที่นอร์เวย์คนส่วนใหญ่วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นสกี
มีเธอมีฉันความไรวน
และกีฬาในช่วงหน้าหนาวนะคะ
อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์หัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์หัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา
บรรยากาศหลังเลิกงานวันนี้มีแสงแดดค่ะทุกคน เราจะเห็นว่าหิมะเริ่มละลายแล้ว ที่นี่ตรงนี้คือถนนคนเดิน คอโยฮันกาตานะคะ
บรรยากาศ สี่โมงเย็น หลังเลิกงานนะคะ วันนี้มีแสงแดด ตรงนี้เป็นถนนคนเดินค่ะทุกคน จะเห็นว่าด้านหลังคนเต็มเลย กลับบ้านกันค่ะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้คือหน้าสถานีรถไฟค่ะ ออสโลเอสนะคะ
เรากลับบ้านด้วยรถไฟนะคะ วันนี้พาทุกคนเดินเข้าอีกฟากหนึ่งตรงที่มีร้านค้าและห้าง ซื้อของเล็กๆนะคะ และร้านอาหารในฝั่งโรงแรมคอมฟอร์ตโฮเทลหรือเรียกว่าเดินเข้าด้านหลังของรูปปั้นสิงโตได้เลยค่ะ
คนก็จะเยอะหน่อยนะคะทุกคน
ต้องขออภัยนะคะ ไม่แน่ใจว่าไปกดโดนอะไรที่คลิปออกมาเป็นแบบ speed ค่ะทุกคน ตรงนี้คือโซนที่มีร้านค้าร้านอาหารให้เราเดินช้อปปิ้งเล่นๆได้นะคะ แล้วก็ด้านนอกของสถานีรถไฟวันนี้แสงสวยมาก พามาชมอีกฟากหนึ่ง แล้วเราก็ไปขึ้นรถไฟกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้รถไฟของเราสี่โมงตรง ไปถึงหมี่เส้นอีกเมืองหนึ่งที่สามีมารับประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
รถไฟเสียจ้าระหว่างทางกลับบ้าน รอรถเที่ยวต่อไปนะคะวันนี้
ยืนรอรถไฟในอุณหภูมิลบสิบห้าองศาครึ่งชั่วโมงจากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยเลยค่ะ รถไฟเสียเราต้องลงแล้วก็เปลี่ยนเครื่องรอเครื่องใหม่ค่ะ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ คุณสามีรอรับที่สถานีรถไฟค่ะ เราจะไปซื้อของในห้างนิดหน่อย ซื้อเค้กไปกินกับชาร้อนๆดูยืนตากอากาศด้านนอกจนหนาวมาก
Sämre stället.
Semla ค่ะ เป็น ขนมเค้ก ชนิดหนึ่ง ของสวีเดนนะคะ ขนมหวานประจำชาติทุกคนเหมือนประเทศไทยเรามี ทองหยิบทองหยอดฝอยทองของเขาก็จะมี Semla ขนมปังครีมอัลมอนด์นะคะ ที่จะกินในช่วง หน้าหนาวค่ะ เขามีเทศกาลขนม Semla ด้วยนะคะ เรากินแล้วก็อาบน้ำนอนทุกคน โหสภาพวันนี้ยืนตากอากาศหนาวนานมากๆเลยค่ะ Vill du ha mer semla?
Nej.
โอเค อืม มันอันใหญ่มากเลยถามสามีว่าเธอคนละครึ่งมา แกไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนสามีไปรับค่ะ เขาเอาชาไปแก้วหนึ่งแล้วก็ ขนมปังแซนด์วิชอะค่ะ ไปให้กินบนรถมาแล้วค่ะ ตอนที่อยู่บนรถเขาชอบขับรถแบบฟังเพลงค่ะทุกคน วันก็เลยไม่เคยทำคลิป ในรถให้ชมนะคะ ครีมอัลมอนด์ มันจะหอมๆค่ะ ขนมแซมเหรอ มีขายในอีเกียบางนาด้วยนะคะทุกคน หากว่าใครอยากชิมลองไปชิมดูค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
สายน้ำติดป่า
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่
นั่งแสงตะวัน
มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ
เป็น
สวัสดีค่ะ
มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน